สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Blade and Soul นะครับผม โดยวันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการสร้างอาวุธระดับตำนานนั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Legendary Weapon นะครับผม จริงๆแล้วก็ไม่ใช่สร้างซะทีเดียวนะครับ จริงๆแล้วเป็นการหาของนะครับ เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนที่ Dragon Express นั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการแลกกันเลยครับ ก็ให้เรากดปุ่ม I นะครับ เปิดหน้าต่างสัมภาระขึ้นมาครับผม แล้วก็มองที่ด้านล่าง จะเห็นว่าจะมีปุ่มที่เป็นรูปถุงเนี่ยครับผมพอเรากดไปปุ๊บเราก็จะได้หน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับผมทางด้านขวามือก็จะมีอาวุธชื่อสีส้มนะครับ อย่างเช่นของผมเป็น Force Master ใช่ไหมครับ ก็จะเขียนว่ากำไลเวทเขี้ยวพยัคฆ์ที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับผมจะเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินทั้งหมด สิบ จี นะครับ แล้วก็ไอเทมอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยอันแรกเลยครับผมชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์นะครับผมที่จะต้องใช้ทั้งหมด สามสิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมาเป็นคริสตัลหินโซครับอันนี้รู้สึกจะใช้ทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นนะครับผม และอันที่สามนะครับธาตุเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นไอเทมสีส้มนะครับ ใช้ทั้งหมด สอง ชิ้นด้วยกัน โดยที่ถ้าเราเนี่ยเมื่ออัพเลเวลมาถึงระดับหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกจะประมาณ สามสิบหก หรือ สี่สิบ เนี่ยนะครับ มันจะมีแบบสอบถามให้เราตอบนะครับ โดยเมื่อเราตอบแบบสอบถามแล้วเนี่ย ก็จะได้ไอเทมทั้ง สาม ชิ้นนี้มานะครับผม วิธีการตอบแบบสอบถามก็คือเนี่ยครับ มันจะมีไอคอนขึ้นมาแสดงอยู่ทางด้านล่างขวานะครับ ที่เขียนว่าสารของท่านอาจารย์ฮงมาแล้วนะครับผม โดยที่เมื่อเราตอบคำถามเสร็จแล้วเนี่ยไอเทมทั้งหมดที่เราจะได้เนี่ยครับก็จะมีนี่เลยครับตามภาพเลยก็จะมีหินธาตุนะครับสองอันนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์ยี่สิบ แล้วก็คริสตัลนะครับคริสตัล soul ทั้งหมด สี่สิบ ชิ้นด้วยกันนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอเทมทั้ง สาม ชิ้นนี้ครับเราสามารถหาได้ด้วยการลง dungeon นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการหาไอเทมแต่ละชิ้นกันเลยดีกว่าครับผมไอเทมชิ้นแรกนะครับชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์นะครับเราสามารถลง dungeon หาได้นะครับโดยแบ่งออกเป็น dungeon สีฟ้านะครับทั้งหมด สี่ dungeon ด้วยกันนะครับแล้วก็ dungeon สีม่วงทั้งหมด สอง dungeon นะครับผมโดย dungeon สีฟ้า สี่ dungeon แรกนะครับนี่เลยอันแรกนะครับ dungeon เขตเมืองโบราณยองลินนะครับผมเป็น dungeon ที่สามารถลงได้ หก คนนะครับเลเวลตั้งแต่ สามสิบหก ขึ้นไปนะครับผม dungeon ที่สองครับถ้ำสุกรสังหารนะครับผมเลเวลเท่ากันหมดเลยนะครับทั้ง สี่ dungeon นะครับแล้วก็ dungeon ที่สามครับวิหารสวรรค์นะครับ dungeon ที่สี่ถ้ำแมงมุมนะครับผมโดยจะเห็นว่าทั้ง สี่ dungeon นะครับไอเทมที่สามารถได้ออกมาเนี่ยจะเป็นชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์นะครับเท่าที่ผมลองลงมาเนี่ยต่อหนึ่ง dungeon นะครับจะได้ สอง ชิ้นนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยได้จากหลังจากเขาฆ่าบอสแล้วจะ drop ออกมานะครับเป็นกล่องม่วงกับหลังจากที่เราผ่าน dungeon เนี่ยจะได้ออกมาเป็นของรางวัลรวมๆแล้วก็ dungeon สีฟ้าเนี่ยจะให้เราทั้งหมด สอง ชิ้นต่อ dungeon นะครับในการลง dungeon ทั้ง สี่ dungeon เนี่ยครับเราสามารถที่จะไปลงหน้าดันได้นะครับแต่ว่าบางทีอาจจะหาปาร์ตี้ได้ยากหน่อยนะครับเราก็มีวิธีลงอีกทีหนึ่งก็คือลงผ่าน cross server นะครับแต่ว่าเงื่อนไขในการลงเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีอาวุธตามที่ dungeon กำหนดนะครับก็คือเอาวิธีที่ง่ายสุดเลยก็คือนะครับเราสามารถที่จะซื้อนะครับอาวุธเลเวล สี่สิบห้า นะครับต้องเป็นอาวุธ สี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับเพราะว่าอาวุธระดับ สี่สิบ เนี่ยเราไม่สามารถนำมาใช้และเพื่อลง dungeon ผ่าน เอฟ แปด ได้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้อาวุธ สี่สิบห้า นะครับทีนี้เมื่อเราซื้อแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะหาปาร์ตี้ใน เอฟ แปด ได้นะครับ ส่วนถัดมาครับอีกสอง dungeon นะครับที่เป็นระดับสีม่วงที่ drop เจ้าชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์นะครับก็จะเป็น dungeon นะครับ dungeon มิกุกับปู่นะครับตามที่ใครหลายๆคนที่เคยเล่นมาเขาจะเรียกกันนะครับตามชื่อภาษาไทยก็นี่เลยครับมิกุภาษาไทยก็เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย dungeon กองรบนาเคนนะครับผมกับ dungeon ปู่ท่าเรือเงาเลือดนะครับผมโดยทั้งสอง dungeon เนี้ยจะมีวัตถุดิบที่เราใช้ในการแลกอาวุธ legen นะครับอยู่สองอันด้วยกันนะครับอันแรกเลยก็คือนะครับชิ้นส่วนเขี้ยวพยัคฆ์ส่วนอีกอันหนึ่งที่ drop นะครับใน dungeon ก็คือคริสตัลหินโซนะครับซึ่ง drop ค่อนข้างมากนะครับสำหรับ dungeon สีม่วงทั้งสอง dungeon นี้นะครับซึ่งถ้าเราลงไม่มีใครรู้จักกันอะไรเงี้ยครับก็จำเป็นที่จะต้องพกเงินไปเยอะหน่อยนะครับเพื่อไป bid แข่งกับชาวบ้านเขานั่นเองนะครับผมทีนี้คริสตัลหินโซนะครับนอกจากจะหาได้จาก dungeon ทั้งสอง dungeon นี้นะครับยังมีอีกวิธีหนึ่งในการหานั่นก็คือการลง พี วี พี ครับและนำถั่วมาแลกที่ เอ็น พี ซี นะครับผมโดยถั่วที่ต้องใช้เนี่ยรู้สึกจะใช้ทั้งหมดจำนวนเจ็ดร้อยครับแล้วนำมาแลกที่ เอ็น พี ซี ครับไอเทมหน้าตาก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็นถุงกลมๆนะครับชื่อว่ากระเป๋าหินโซอารีนานั่นเองนะครับผมโดยเงื่อนไขในการแลกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี rank พี วี พี หนึ่งหนึ่งนะครับระดับ Silver ขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถแลกได้นะครับโดยไอเทมที่ได้ออกมาจากถุงเนี่ยก็จะมีคริสตัลหินโซนะครับกับอีกอันนึงนะครับหินโซแบบปกตินะครับไอ้เจ้าหินโซแบบปกตินะครับเราสามารถที่จะแปรรูปมันได้นะครับให้มันกลายเป็นคริสตัลหินโซได้โดยการกดคลิกขวาที่หินโซครับแล้วเราจะมีหน้าต่างนะครับหน้าต่างหลอมขึ้นมาแบบนี้นะครับผมโดยจำนวนในการแลกเปลี่ยนตัวนี้ครับก็คือหนึ่งหินโซเป็นหนึ่งคริสตัลหินโซนะครับก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมไอเทมถัดมาที่เราจะหาเพื่อนำไปแลกนะครับผมก็คือตัวนี้ครับอันที่สามนะครับหินธาตุเพิ่มขึ้นนะครับเจ้าหินธาตุเพิ่มขึ้นตัวนี้ครับที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ยเราสามารถหาได้นะครับโดยการแลกเช่นเดียวกับอาวุธ legen นะครับก็คือนะครับที่ Dragon Express นะครับผมก็คือเปิดหน้าต่างสัมภาระขึ้นมานะครับผมแล้วก็คลิกปุ่มด้านล่างนะครับที่เป็น Dragon Express นะครับผมแล้วก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาอยู่เป็นอันแรกเลยครับที่เป็นธาตุเพิ่มขึ้นนะครับจำนวนไอเทมที่ต้องใช้ในการแลกก็จะมีอยู่สองอันด้วยกันนะครับก็คือคริสตัลหินโซนะครับแล้วก็หินธาตุสีม่วงตัวนี้ครับทีนี้คำถามก็คือเจ้าหินธาตุตัวนี้ครับเราสามารถหาได้จากไหนนะครับผมวิธีการหาเจ้าหินธาตุสีม่วงอันนี้ครับเราสามารถหาได้ด้วยการเปลี่ยนรูปนะครับโดยกดปุ่ม I นะครับเพื่อเปิดหน้าต่างสัมภาระครับแล้วก็ดูปุ่มทางด้านล่างนะครับที่เป็นรูปลูกศรวนๆกลมๆนะครับผมคลิกเพื่อเปิดหน้าต่างเปลี่ยนรูปขึ้นมาครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีไอเทมให้เราเปลี่ยนรูปอยู่ทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะครับแต่ว่าที่เราต้องการเนี่ยคืออันแรกนะครับหรืออันที่สองก็ได้เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับแต่ว่าแค่จำนวนในการหลอมเนี่ยรู้สึกจะสามอันนะครับก็คือใช้วัตถุดิบทุกอย่างนะครับเพิ่มขึ้นสามเท่านั่นเองเอาเป็นว่าเราก็เลือกไปอันแรกครับเพราะเราจะ craft ทีละเม็ดนั่นเองนะครับโดยไอเทมที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ในการเปลี่ยนรูปเพื่อเป็นหินธาตุสีม่วงตัวนี้ครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งหมดสามอันด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยนะครับผงฟิวชั่นนะครับที่เราหาได้จากการย่อย soul นั่นเองนะครับผมแล้วก็คริสตัลหินโซนะครับที่เราได้บอกไปแล้วนะครับว่าเราสามารถหาได้จาก Dungeon หรือว่า พี วี พี นั่นเองนะครับผมและอันที่สามนะครับที่เราต้องใช้นะก็คือผงธาตุนะครับถามว่าผงธาตุตัวนี้หาได้จากไหนนะครับผงธาตุตัวนี้สามารถหาได้จากการย่อยสลายอาวุธนั่นเองนะครับผมเพื่อที่จะได้ออกมาเป็นผงธาตุไอเทมผงธาตุตัวนี้ก็ไม่ได้ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการสุ่มว่าเมื่อเราย่อยสลายอาวุธแล้วเนี่ยเราจะได้หรือเปล่านะครับและเมื่อเรามีของครบทั้งสามชิ้นแล้วเนี่ยเราก็ทำการคลิกแลกเปลี่ยนได้ที่ Dragon Express เลยครับ แล้วเราก็จะได้อาวุธ Legendary สีส้มนะครับ สวยๆ แบบนี้มาใช้ในการเก็บเลเวลกันต่อไปนั่นเองนะครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการหาไอเทมเพื่อนำมาแลกอาวุธ Legendary นั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้อาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ